ชะแดม ได้มาแล้วค่ะไข่ปลาแฮร์ริ่งค่ะ เห็นเขากินก็อยากกินบ้าง ก็เลยซื้อมาทั้งสองแบบเลย นี่แต่อันนี้เขาจะแบบอัดแข็งมาละ แบบแช่แข็งแล้วก็นี่ ให้เขาละลายแล้ว โอเค มากินตัวนี้ก่อน อุ้ยตอนแรกคิดว่านี่คือซอสไม่ใช่อ่ะ เป็นแบบสาหร่าย ได้เยอะอยู่นะ ไปแกะก่อน แกะมาแล้วเรียบร้อยค่ะ กลิ่นแบบหอมสาหร่าย อ๋อ เมื่อกี้เขาต้มสาหร่ายมาแล้ว เห็นสาหร่ายในนั้น อะ ชิมเปล่าๆแบบ แบบไม่ใส่อะไร อืม ได้ยินเสียงไหม กลิ่นแบบเค็ม เค็มน้ำทะเลอะ ไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะ เหมือนเราแบบกินไข่ปลาทั่วไปอะ แต่ว่าความกรอบมันแบบกรอบมาก เดี๋ยวลองเอาจิ้มโชยุดู อืม เดี๋ยวเรามาจิ้มซอสเผ็ดของแม็กกี้ดูหยดใส่นิดนึง จริงๆแล้วตัวของไข่มันก็เค็มอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากลองจิ้มดู ไม่ work เปลี่ยนมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อุ๊ เข้าตาอืม ซอสพริก จิ้มซอสพริกละ สวยยำมี่สรุปเลยนะคะว่า ยี่ห้อเนี้ยผ่านอร่อย ไม่เค็มมากหอมสาหร่าย อาจจะเพราะว่าเนี่ยเขามีแบบน้ำซุปสาหร่ายมา แล้วก็ texture คือแบบ ใครชอบแบบการกัดแล้วแบบกึบกึบกึบนะ ต้องลองดูนะคะ อร่อยจริง